เราก็จะทอดให้กุนเชียงของเราเนี่ยกรอบๆนิดนึง
เชฟที่มันจะไหม้แล้วเชฟทำไงดีเชฟ
รถไฟครับถ้าจะไม่เรา
รถไฟมาแล้วรถไฟ
รถไฟ
ต้องไปหัวลำโพงไหมเชฟ
จะไปโคราช
มีวักปรุงอะไรบ้าง
เครื่องปรุงเรามีน้ำมันงา
เชฟรอหนูด้วยค่ะ
ได้ครับ
เออเชฟอย่าเพิ่งรีบนี่เราใส่ยังไงครับเนี่ย
ใส่ทุกอย่างครับเขาให้ใส่อะไรผมก็ใส่ครับ
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ
พนมรุ้งครัวพริกขี้หนู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการพนมรุ้งครัวพริกขี้หนู
ครัวพริกขี้หนู
รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับแล้วก็น้องๆหนูๆมาเข้าครัวกันรายการเราไม่ยากครับผมเพียงแค่ทำตามเชฟบอกแต่ว่าเชฟเนี่ยไม่ยอมบอกว่าทำเมนูอะไรแล้วก็เมนูนั้นจะปังหรือจะพังเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ผมเอ็ดดี้เฮงครับมาพร้อมกับ
เชฟแจนครับผม
และยังมีอีก2หนูน้อยนะครับผมนั่นก็คือ
น้องเวลค่ะ
แล้วก็
และ
อั่งเปาครับ
น้องเวลอั่งเปาเคยทำเมนูอะไรมาก่อนหน้านี้ไหม
ไข่เจียว
ไข่เจียวไข่เป็ดหรือไข่ไก่ลูก
ไข่ไก่
เป็นไก่ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัว ไม่รู้ค่ะ
ตัวผู้มันไม่มีไข่
ตัวผู้มันไม่มีไข่นะลูก
อ่ะน้องโอ้ยเดี๋ยว
น้องอั่งเปา น้องอั่งเปาพร้อม
น้องเปาว่าเมื่อไหร่จะถามสักทีอั่งเปาแปลว่าอะไรรู้ไหม
ซาลาเปาซาลาเปา
วันนี้มาในธีมตุ้งแช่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  งงมาในธีมของตรุษจีนเมนูต้อนรับตรุษจีนให้กับป๊าป๊าหม่าม้าได้กินกัน
ครับ
และเมนูวันนี้ต้องเกี่ยวกับอาหารจริงแน่ๆเลยแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรเรามาดูวัตถุดิบตามที่เชฟบอกกันดีกว่า
เมนูวันนี้นะคะเดี๋ยวเราเป็นจริงๆผมว่าผมพูดธรรมดาเดียว
ปกติดีกว่าเชฟ หน้าเราก็จีนพอแล้วเชฟยังกินไม่ได้
เรามาดูอันนี้ก่อนอันนี้เผือก
เฮ้ยทำไมเชฟ ว่าผมนะเฮ้ยเชฟ
เอ้ยอย่า
ทำไมว่า
<laughs> กุนเชียงนะแล้วเรามีเห็ดชิทาเกะ
แต่วันนี้เป็นเมนูจีนแต่ใช่เห็ดชิตาเกะ
เห็ดชิทาเกะคือเห็ดหอมนะครับจริงๆเห็ดชิทาเกะนี่มันเรียกว่ากลิ่นของมันเนี่ยมันให้กลิ่นที่เป็นอโรมา เรียกว่ามันจะให้รสอูมามิแทนผงชูรสได้นะฮะตัวนี้กุ้งแห้งเช่นเดียวกันต่อไป สันคอหมูหั่นลูกเต๋าไข่ทีนี้ส่วนสำคัญสุดท้ายข้าวพนมรุ้งข้าวขาว 15% วัตถุดิบครบแล้วทีนี้เรามาดูที่เครื่องปรุงพริกไทยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำมันงา
ครับผม
การทำอาหารจีนส่วนใหญ่เนี่ยน้ำมันงาเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบที่ขาดแทบไม่ได้เลยอันสุดท้ายแล้วนะน้ำตาล
อั่งเปามั่นใจกี่คะแนน
101
101
มั่นใจกี่คะแนน
120ค่ะ
เท่าไหร่
170
170
1 ล้าน
1
เอาจับมือไก่ไปชนตะหลิวนะลูก
ชนตะหลิวชนตะหลิวโควิด
และแมตช์นี้พร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
มั่นใจ1 ล้านถ้าพร้อมแล้วฉากมาเลย กติกาวันนี้มีง่ายๆครับ4ข้อเท่านั้นนะครับข้อ 1ก็คือฟังและทำตามเชฟบอกครับข้อ
ครับ ฟังกติกามาลูกมา ห้ามแอบดู
2 ห้ามลอกการบ้านกันข้อ3ครับผมถ้าเกิดว่าเชฟบอกว่าทำเสร็จแล้วเมนูนี้เราก็ให้เวลาอีก10วินาทีนะครับมีเวลาเตรียมตัวในการที่แบบว่าจัดจานแล้วก็ต้องวางอุปกรณ์เลยอั่งเปาอยากทำหรือยังครับ
ครับ
อยากทำแล้ว
โอ้โหอยากทำแล้ว
น้องเวลอยากทำหรือยังลูก
อยากทำแล้วค่ะ
เอามาเป็นไงเป็นไงนี่เชฟแจนครับพร้อมไหมครับเชฟจะสั่นเลยครับเชฟ ถ้าพร้อมแล้วไปกันดีกว่าครับเชฟมาเลย
โอเค ทุกคนเปิดเตานะครับเปิดเตาใช้ไฟกลาง
แต่ว่าถ้าอยู่บ้านให้คุณพ่อคุณแม่เปิดให้นะ
โอเคดีทีนี้
ระวังอย่าให้
เชฟก็จะใส่ น้ำมันลงไป
กระทะ
เราจะใส่เพื่อทอดก่อนเราใส่เยอะแล้วเราค่อยกรอง
แต่ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเชฟใส่ให้แล้วกันนะแต่หลังจากนี้ ต้องทำเองแล้วนะลูกระวังกระทะจะไหม้นะลูกนะ
เราเตรียมกุ้งแห้ง
จะดูว่าถ้าเกิดว่า
กับกุนเชียงไว้ก่อนเราจะทอด2อย่างนี้ก่อน
ฟังเชฟฟังเชฟ
พอน้ำมันเราร้อนได้ที่เราก็ใส่กุนเชียงลงไปทอด
ระวังระวังอุ้ยอุ้ยอุ้ย ค่อยๆใส่ลูกค่อยๆ
เราก็จะทอดให้กุนเชียงของเราเนี่ยกรอบๆนิดนึง
เชฟที่มันจะไหม้เชฟทำไงดีเชฟ
รถไฟครับถ้าจะไม่เรา
รถไฟหน่อยเร็วรถไฟ
รถไฟ
รถไฟต้องไปหัวลำโพงไหมเชฟ
จะไปโคราช
อ่ะปาเป็นไงบ้างลูก
สบายมากครับ
ใครทอดใกล้ได้แล้วที่เราตักขึ้นมาใส่จานใส่ถ้วยเดิมไว้ก่อน ตักขึ้นมาแล้วตักขึ้นมาแล้ว ตักขึ้นมาไม่เอาน้ำมันนะเอ้ยเก่งจังเลยทีนี้ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งแห้งลงไป ใส่กุ้งแห้งลงไปคั่วให้กรอบๆนะครับ พอกระทะร้อนเราจะใส่หมูเราลงไปนะครับ โชว์กล้องหน่อยหมู
นี่
กระทะร้อนปุ๊บใส่หมูเลย นี่มีเสียงซื่อซ่านี่
ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่
ระวังร้อนนะอันนี้ระวังร้อนนะ
ไปน้ำมัน
ในน้ำมันเดิมนะฮะน้ำมันเนี้ยมันก็จะมีกลิ่น พอหมูเราเริ่มจะสุกแล้วเนี่ยเราใส่เห็ดหอมลงไปผัดกับหมูได้เลย ผัดจนมันสีเริ่มเหลืองๆนิดนึง
ไหวไหมลูกไหวไหมถ้าไม่ไหวเรียกหมาม้านะเรียกหมาม้าไหมหมาม้าครับกดเลย
โอ้สวยสวยหมูสวยสวยมากเลยนะฮะ
ดูยังไงครับเชฟว่าได้แล้ว
จริงๆใช้ได้แล้วนะฮะอันนี้
ทำอะไรต่อครับเชฟ
ทีนี้เราก็จะผัดข้าวกับเผือกกันนะครับเห็นกระเทียมไหมใครเห็นกระเทียมสับบ้างดมกลิ่นหาว่าไหนคือกระเทียมที่เหลืออยู่
เสร็จแล้ว
เชฟบอกว่าพอไฟร้อนแล้วก็
เจอแล้ว ใส่กระเทียมลงไป
กระเทียมลงไป
พอหอมแล้วปุ๊บเราจะใส่เผือกลงไปเลย
ใส่หมดเลยใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับใส่เผือกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ใส่ข้าว
เทียมไหมเทียมไหม หมดเลยตาม ปึ้
ทีนี้คลุกให้มันเข้ากันเลยนะครับ
ม
เชฟครับมีวักคุงอะไรมั่งเครื่องปรุง
เครื่องปรุงเรามีน้ำมันงาซีอิ๊วขาว
น้ำมันงาซีอิ๊วขาว
น้ำมันหอยน้ำตาล
เชฟรอหนูด้วยค่ะ
ได้
เชฟอย่าเพิ่งรีบ น้ำมันงาแล้วไงต่อครับเชฟ
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะน้ำตาล
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว นี่เราใส่ยังไงครับเนี่ย
ใส่ทุกอย่างครับเขาให้ใส่อะไรผมก็ใส่ครับ
เราจะทำสองส่วนนะส่วนแรกเนี่ยข้าวเนี่ยเราจะแบ่งออกมานิดนึงก่อน แล้วที่เหลือเอาเครื่องของเราเนี่ยลงไปผัดกับข้าว อ่ะแบ่งข้าวออกมาส่วนหนึ่งก่อน ทีนี้เปิดไฟแล้วเราใส่เครื่องลงไปเลยคลุกให้เข้ากัน
เชฟรอหนูหน่อยค่ะ
ค่ะ
หนูยังปรุงไม่เสร็จเลยค่ะ
หนูยังถึงแค่ตอนนั้นเองเหรอคะ
โอ้โหโอ้มีหมูกระทะหมูกระทะอ๋อหน่อหน่อโยนไหมโยนไหมโยนโยนไหม
เดี๋ยวมันโดนตัวไหม อร่อยค่ะ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราทำข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราจะสังเกตว่ามี2ถ้วยถ้วยหนึ่งไม่มีไส้ไม่มีเครื่องอีกถ้วยหนึ่งมีเครื่องเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเราถึงทำแต่ว่าเราจะมาทำส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่เรียกว่าน้องๆทุกคนจะต้องถนัดอยู่แล้วเมนูนี้ไข่เจียว
ครับ โอเค บึ้งลงไปเรียบร้อย
ทีนี้ เราต้องทำไงต่อ
ตีตี
ตีอะไร
ตีไข่
นี่
พวกเราตีไข่
โอ้โหนี่ช่ำชองแสดงว่าน้องเวลนี่เจียวประจำ
เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ
ออกมาดีกว่าลูก
พอเราใส่ไข่ลงไปเนี่ยเราจะให้ไข่ของเราแผ่เป็นแบนๆนะไม่เอาเป็นก้อนนะไม่ต้องไฟร้อนมากนะ
ทำยังไงอ่ะ
ควงกระทะ อ่ะอ้าวน้อง
อ้าว
อั่งเปากดปุ่ม
ไม่ใช่นะคะ
คุณแม่มาหลังเลย
แม่เร็วๆครับ เสร็จแล้ว ยังไงอะครับพี่
อันนี้เดี๋ยวเชฟจะช่วยนะครับ เรียบร้อยเก็บไว้ก่อน
โอ้สวยสวยสวย
สวยมากเป็นไงสวยไหม
โอเคตอนนี้ข้าวทุกอย่างผัดกันหมดแล้วค่ะเชฟ
ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายคือการตกแต่ง
ใช่ทีนี้โอเคเราเห็นแล้วล่ะว่าตัวเหลืองๆนี่เป็นหมีมีหมีนอนเพราะฉะนั้น
นี่โชว์หมี
เอาข้าวใส่ในพิมพ์หมีก่อนเอาอันที่ ไม่มีเครื่องเนี่ยใส่ลงไปบางๆเพื่อมันจะได้เป็นรูปหมีที่สวย
ได้อย่างนี้ไหม
เก่งมากและทีนี้เราก็เอาอันที่มีไส้เนี่ยใส่ลงไปที่ตัวได้เลย
เยอะๆเลยลูกชนโอเคดีดีมากดีมากแก้มด้วยแก้มด้วย
แล้วผมก็จะเอาพิมพ์หมีเนี่ยกดลงไปในจาน
นี่
เป็นไหมพอเป็นรูปหมีไหม พอได้พอได้พอได้
วิธีการแต่งหน้าหมีเนี่ย เราก็จะมีแฮมกับสาหร่ายเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้แต่งหน้าหมี กดเลยจินตนาการอันนี้ไม่มีผิดถูกแล้วนะครับ
ศิลปะไหมลูกชอบไหมนี่
ให้ไข่ทำผ้าห่มต้องห่มเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นหมีของเราเนี่ยมันจะนอนหนาวไงฮะ
นี่
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาเชฟเสร็จแล้วนะครับน้องเวลอ่ะน้องอั่งเปามีเวลาอีก10
พี่เอ็ดดี้
วินาทีเท่านั้นในการเตรียมจานจัดจานให้สวยงาม
ครับ
เราต้องวางมือนะ5 4 3 2
แล้ว เสร็จแล้วค่ะ
เย้ ยกมือขึ้นทำไปแล้ว แค่นี้โอ้โหเสร็จแล้วครับเมนูสวยงามมากทีนี้ครับพอเสร็จแล้วปุ๊บมันต้อง
สวยมาก
present ไง
ครับละคน
น้องเวลครับลองบอก concept ซิว่านี่คือเมนู อะไรของเรา
ข้าวผัดตรุษจีนค่ะ
น้องอั่งเปาว่ายังไง
อั่งเปาอยู่ไหม
จานของเรานี่เรา proudly present
เป็นหมี
มีอะไรยังไง
หมี
อยู่ในสวนของกิน
ทีนี้ครับถึงเวลาเฉลยแล้วครับเชฟชื่อเมนูนั้นก็คือ
ข้าวผัดเผือกหมีน้อยห่มไข่ครับผม
เย้ ทำไมต้องเป็นข้าวผัดเผือกหมีน้อยห่มไข่ครับเชฟ
จริงๆเมนูนี้เนี่ยมันเป็นเมนูที่เรียกว่าอากงอาม่าชอบมากเลยนะครับทำไปแล้วเนี่ยเอาไปให้อากงอาม่ารับประกันเนี่ยเลยว่าได้แตะเอียมาเพียบแน่นอน
โอ้โห ตอนนี้ครับความสวยงามนี่ก็แตกต่างกันไปนะเชฟนะแต่เรื่องของรสชาติสิครับ
ครับ ส่วนสำคัญเลยนะครับ
นี่คุณลูกทำเนี่ยคุณแม่ต้องชิมขอเชิญคุณแม่น้องเวลและคุณแม่น้องอั่งเปาเลยครับมาแล้วครับคุณแม่น้องเวลครับตอนที่ดูแล้วเป็นไงลุ้นไหมฮะตอนที่แบบมีน้ำมันแล้วก็พันผัดด้วย
ก็ลุ้น
เสียวแทนลูกเนาะ
ลุ้นค่ะลุ้นว่าเขาจะทำเสร็จหรือเปล่า
แม่อั่งเปาครับเมื่อกี้ดูแล้วลุ้นไหมลูก
ลุ้นค่ะ
ดูลุ้นลูกตัวเองว่า
ลุ้นว่าจะเอาน้ำมันไปใส่พี่เขาหรือเปล่า
แต่ก็ผ่านได้ด้วยดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อาจจะมีการทำอาจจะมีแบบว่าอะไรหกไปบ้างแต่ปกติของการทำครัว
ค่ะ
อะไรครับคุณแม่คนนี้ เอาละ ยังไงคุณแม่จะขึ้นค่าขนมให้หรือเปล่า
อร่อยค่ะ
ทานเลยคุณแม่ กลมกล่อมครบเครื่อง
กลมพอดีค่ะเค็มนิดนึงแต่ว่ามันพอดี
โดยรวมนะกินกับไข่
พอทานกับไข่แล้วก็จะพอดีมากเลยค่ะ
นะฮะเต็ม10คุณแม่ให้ลูกเท่าไหร่ครับ
ให้10ค่ะ
นี่ ขนมเพิ่ม
อร่อยไหม
สุดยอดเลย
โอ้โห
นี่ เต็ม10ให้ลูกเท่าไหร่ครับ
10เลยค่ะ
10เหมือนกันโอ้โหเท่ากัน เชฟแจนครับชิมทั้งสองจานเลยดีกว่าครับเอานะ ทำไม่ได้ฮะลุ้นนะลุ้นเชฟพูดแล้ว
อันนี้จะเป็นของน้องเวลนะฮะ
เฮ้ย เชฟจะว่าเราหรือเปล่า เอาละลุ้นละ ทั้งไข่ทั้งข้าว
คือถ้าพูดกันตรงๆข้าวที่นี่ก็ผัดได้ดีรสชาติซอสคือเคลือบตัวข้าวข้าวมีความร่วนแล้วเวลาทานไปเนี่ยมันรู้สึกได้ว่าเนี่ยคือยังเป็นข้าวผัดอยู่ไม่ใช่ข้าวผัดที่เละสองคนเนี่ยทำข้าวออกมาได้ดีทั้งคู่เลย
สรุปก็คือ
และรสชาติดีคือสองจานเนี้ยถ้าพูดดีทั้งคู่เลยนะครับดีทั้งคู่ เก่งมากคือพี่เอ็ดดี้ทราบไหมครับว่าจริงๆเมนูข้าวผัดเนี่ยมันดูทำง่ายนะแต่จริงๆมันไม่ได้ทำง่าย
ครับ ครับ
มันเป็นเมนูที่เรียกว่าทำให้อร่อยยากซึ่งข้าวขาว 15% ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับการเอามาผัดมากข้าวจะเรียงเม็ดสวยหุงขึ้นหม้อมีความร่วนโดยที่มันไม่แห้งจนเกินไปด้วยเรียกว่าเวลาทานเนี่ยมันยังได้ความนุ่มของข้าวอยู่
คือเรียกว่าต้องมีความรู้เรื่องข้าวด้วยนำข้าวมาทำอาหารให้เหมาะแต่ละประเภทใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณครับคุณแม่นะครับน้องเวลแล้วก็ขอบคุณคุณแม่อั่งเปาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พนมรุ้งนะครับ ขอเป็นสื่อกลางระหว่างเชฟมืออาชีพ กับผู้ที่รักการทำอาหารทุกท่าน ให้ได้เรียนรู้การทำอาหารจากเชฟมืออาชีพ
ใช่ครับ เพียงแค่ดูรายการเรานะครับ ง่ายมากน้องๆหนูๆก็ทำได้
ใช่ไหม ใช่ ข้าวพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
ทุกครัวมั่นใจ วันนี้นะครับต้องลาไปก่อนแต่ว่าอย่าลืมครับ ฝากติดตามกด subscribe กดแชร์ กดติดดาวดูรายการเราครับรับรองว่าคุณจะทำอาหารได้อย่างง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ